อรุณสวัสดิ์จากประเทศเยอรมันเด้อจ้ะเพื่อนๆ เชอรี่ เริ่มเก็บได้แล้วเพื่อนๆจ้า ปีนี้ บ่ค่อยดกปานใดจ้ะ ที่ร้อยยอดมันหายนี่อัน กวางมากินเพื่อนๆเบิ่ง ปีนี้เชอรี่บ่ดกจ้ะ ปีที่แล้วดกนี่ต้นนี่หวาน อันนี้เป็นเชอรี่ที่ สีเขาสิเป็นแนวนี่จ้ะ สุกแล้วคือกันจ้ะเพื่อนๆอันนี้ลูกใหญ่ เดี๋ยวต่อยต่างกล่องนิดนึงเก็บกันเนาะเพื่อนๆเนาะ พอได้เก็บกินอยู่นะจ้ะ Papa, diese ja, aber nicht so arg viel.
Oh ja, nicht viel. Also nicht so lange sogar.
Ja, lang gut, ja. บีเบิ่งก่อนว่ามีหนอนบ่เพื่อนๆมือมาต่อยยืนให้อะ เอาต่อยมาเก็บอาทิตย์นี้แหละก็บ่ได้มาเก็บเองละเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เป็นหนอนแหละเพื่อนๆ ว่าแดดแย่งตา คุณลุงรอเศษอาหารมาทิมน้ำเหมือนเพื่อนนะต่อยก็เลยเอ้ยเอาตะกร้าติดมาก่อนหน้าออกมาเป็นเพื่อนคุณลุงเนาะไม่อยากให้เราออกสวนผู้เดียว พอดีมาเห็นว่าเชอรี่ดำแล้วสันดีเนาะตะกร้ามานำเด็กเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
Die sind früher da wie die da.
ที่ฟุยอะตีที่นั่น
Die sind die früheste.
เฟสอะ ที่บันนี้การโรด Die ist so Farbe ist normal.
Ja, und, und, und das ist später.
Neu vorne spät.
Oder später, und dann ja während die Foto.
Ja.
Da haben wir gesehen, das war sie das runter da.
Ah, diese Jahr nicht, ja. Knapp.
Was steht da noch? Mirabella.
หวานชื่นใจ
Mirabella.
นะ อ่ะ
Oh, schön.
นั่น
Ah, ja, besser.
Gut. Da fing guck.
Kann ich auch immer noch was?
เนี่ยกูมาไม่มี
Ich habe nicht.
เน่เน่ที่ สมันใครผมกูลงมาถามว่าบ่มีหนอนเป็นบ่บอเพราะว่าอันรุ่นแรกนี่จะบ่ค่อยมีหนอนเพื่อน
Nee, die frühen keine.
ต้นนี้นะถ้าต้นต่อไปนะต้นที่สามที่มีหนอนจ้ะ
Kann ich weiß nicht durch.
อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะสายพันธุ์นี่ เอ่อกินประมาณนี้เลยถ้า
Keine.
ปล่อยให้เขา
Mhm.
สุกละรสชาติเขาสีหยังมันสิเละไหมรสชาติเนื้อสัมผัสเนาะอันนี้เป็นเชอรี่อีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งจ้ะเพื่อน
Mhm.
ซื้อมาตอนปีแรกที่มันออกมันจะออกเป็นสี เชอรี่ธรรมดานี่แหละจ้ะ แล้วมันก็ค่อยๆกลายมาเป็นสีนี่แหละเพราะว่าอาต่อยยังงงอยู่ว่าเป็นหยังซื้อซื้อแบบเชอรี่สีนี่มาเนาะมันคือเป็นสีแบบดำเพื่อนๆแล้วนี่ปีที่ที่สี่หรือที่ห้าปีที่ห้าออกสี สีของเขาเลยตอนนี้
Mhm.
สีเกน
Mhm, ein bisschen. Nicht so heiß, aber, aber hart schön.
เนาะ มันเนื้อมันกรอบน้ำจากต้นเนี่ย
Wenn sie weh, weil keine runter.
เนี่ย
Genau.
ต้นนี้ก็บ่ค่อยติดได้เพื่อนๆเนี่ย เนื้อเขาแน่นแน่นเพื่อนอยากเป็นเพื่อนมากินน้ำเด้จ้ะเนี่ย อืม มื้อนี้อาต้อยแต่งตัวคืออันคนอีสานบ่เพื่อนเพื่อน แต่งตัวคือคนชนบทเลยเนาะอาต้อยมักๆตัวใส่แนวนี้ Guck mal, Danny kommt mit äh, China.
Ja.
Und ist ja nicht China.
Ja, am Sonntag kommen sie, kennen sie vielleicht noch. Aber sonst jetzt halt. Ich das schon runter da. Oder war es halt so.
ต่อใส่เบิ้งลูกเขาเพื่อนๆเบิ้ง ลูกใหญ่ละเนื้อแน่นแน่นเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ชิมสายพันธุ์นี่เนาะที่บอกว่าแซ่บเนื้อเขากรอบกรุบกรุบเลยจ้ะ แต่แต่ว่ามากินตอนที่เขาอัน สุกจนเพราะว่าสายพันธุ์เขาต้องสีนี่เลยสีนี่ ถ้าปล่อยให้มันดำแล้วเนื้อมันสีเริ่มเละจ้ะเพื่อนๆกินตอนนี้กำลังแซ่บ อืม ไม่ต้องล้างเพื่อนๆ อืม ต่อยก็เก็บในตะกร้านี่ได้ประมาณนี้เพื่อนๆจ้าเอาบ่หลายจะได้หลายอย่างเลยมื้อนี้ได้ผลไม้กลับไปกินบ้าน แซ่บหลายเพื่อนๆ <laughs> เอาต่อยก็ได้ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆกลับบ้านเนาะเดี๋ยวก็เมื่อบ้านกันเลยเพื่อนๆ